เป้เลยเดี๋ยวก็กูว่าว่า
แพ้แพ้ ซอยที่ได้แพ้
กูไม่ได้ เรียกว่า
อย่าด่า
คนเลยนะถ้าไม่ได้นะไม่ต้องลงการเมือง ป้าว่าเรียกกูแรงตรงนี้
มึงอย่าดังแรงเบาๆมั้ง คนเรามันอยู่แต่ความดีเพื่อนี่เหลือกไม่เหลือก
ความดีทำอะไรไม่ได้ ความดีทำอะไรไม่ได้ แต่คนแบบนี้ก็กูไม่ใจเชื่อ ก็บอกกูแล้วว่าห้าร้อยไม่ต้องแรง เรียนหนึ่งพันต้องแบ่ง ปัญหายิงลูกโดด แต่ต้องพันตึงโกรธกามันใจ
อ๋อ ซอยมันกูเล่นบ้าแล้วมัน
ป่ามา เรื่องกันนักหน้าว่ากูที่รัก ที่ได้จริงนะที่ ป่า
แพ้แล้วบ่ต่อ
แพ้ก็ผมแพ้ยังยัง ที่ว่าแพ้โดยที่ว่าไม่นาก็
มัน แพ้กันโดยที่ไม่นาน ลงหลามาแต่นบต้นน้อย
ไม่ปราด จะไม่น่าลงแล้วเสียเนี่ย ตังกูไม่แจกเลยเดี๋ยว
ไปแจกไอ้ร้อย
กูแจกเกือก
เกือกร้อย
แจกว่างาม แล้วกูแจกไว้ข้างหนึ่งก่อนตอนนั้นเดียว ถ้ากูได้เป็นอบตกูให้กับกู ถ้าใครไม่เหลือกูฆ่ารุ่นกันอย่างเมื่อวาน ซอยก็ใช้กลางเดียวเดินดีอยู่กันเนี่ย
น่าได้พ้นแต่นี่ว่า ลงลาว
ลงแล้ว จริง พี่น้องกับ พี่น้อง
อมบูนัดเลย สั่งกัดขายไม่ใช่สั่งกัดมาดักปลา สั่งกัดขายเออมึงโยกับปลาดุนจีก็ได้ กูกว้างให้นานเด้อ ได้เป็นนักร้องกว่าป้าออกสักจุดกูตะบอดดังร้อยนะแกนะ มึงมันจะเป็นนักร้องไอ้โตกว่าป้าไปเลยดังตายแต่กว่าป้าแล้วอยู่ใช่แล้ว อ้าว บาชุน จริงกูอยากเป็นนักร้องไงแกถ้ามึงเป็นนักร้องกูจุบเป็นกูจอกตายเลยบายบายในลงเลยเด็ก นับตั้งแต่อุบาทนี้เป็นต้นไป โอกาสไม่ใช่อุบาท ให้นักร้องอุบาทกูรู้ว่าปลื้อ นับตั้งแต่โอกาสนี้เป็นต้นไป ฉันจะได้พบกับ ศิลปินผู้ที่มาด้วยความสามารถ ศิลปินคนนี้เขามาแรง แซงทางโค้ง หัวบงหลัก จมปลักเลือด เดือดพุดพุด สุดจะเขาเผาต่อรือเฮ้ย นักร้องอะไรเป้า ตั้มไก่โต้จุน บายไต มึงปากไอ้ดีที่โตกูยอมรับว่าเรื่องเป็นกูจบประกาศนักร้องกูไม่ได้จำนาน ไม่จำนานเออ กูไม่จำนานกูต้องปากตาลาปากนังดูได้มึงเออแต่กูก็อยู่ที่ก็ตำนังที่น้อยแค่โรงการรัฐตรงนี้อ่าอันที่ก็ตำนังเออ นายมึงปากเลยที่โตเจ้งล่อล่อเจ้งมันหนาที่ปลุม หันเจ้งให้ชัดเจน อืมเพราะนั้นเขาจัดจัดได้ได้กูปากเลย
บริษัทสง่ามงคลครีมจำกัด ภูมิใจเสนอ ละครรักโรแมนติกเรื่อง
รักโรแมนติกเรื่องร้อย
ฆ่าล้างโลก
รักกันป่าดอย มาต้นชอบตัวไหน
ดึกสงัดของเช้าวันหนึ่ง มีชายแก่ในวัยหนุ่มผู้หนึ่ง
ไอ้ร้อย